มพูบานเย็นคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่เพชรนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยู่อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บอกว่ารับ 1 เซต1 ชุด คุณลูกค้าค่ะ1,990 บาท 1,990 บาท เก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็มีของขวัญของฝากเพิ่มเติมมอบไปให้ด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ1,990 บาทจ้านะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากดูอยากชมนะคะ เป็นงานผ้าไทยนะคะ มีอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะ มีอีกหลากหลายรูปแบบให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากได้นะคะ เป็นผ้าตัดชุดเนาะจะนำไปตัดชุดคุณลูกค้าขาจะนำไปตัดชุดนะ นำไปใส่นะคะ งานบุญนะคุณลูกค้าขางานบุญกฐิน งานบวชงานแต่งนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ เราก็มีให้ชมให้ช็อปนะคะมากมายหลากหลายรายการเลยนะคุณลูกค้าคะมีหลากหลายเฉดสีด้วยมีหลากหลายเฉดสี ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ลายสาเกตสีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าค่ะ ซึ่งเป็นสีนะคะที่ใส่บ่อยมากนะคะ ที่แบบว่ามีงานนะคะมีงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดแบบเนี้ยสีนี้นะคะจะเป็นอะไรที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะเรามีนะคะผ้าตัดชุดนะคะ อีกหลากหลายเฉดสีมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะ วันนั้นให้ดูสีเขียว สีกรมสีเหลืองแล้วก็สีแดงไปแล้ววันนี้คุณลูกค้าค่ะกับเฉดสีส้มค่ะ กับผ้าตัดชุดเฉดสีส้มสวยๆนะคะ วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะ ก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถเตรียม CF Capture หน้าจอไว้ได้เลย คุณลูกค้าค่ะเซตนี้ 990 บาท เซตนี้ 990 บาท คุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอสวยมาก คุณลูกค้าคะสำหรับผ้าพื้นตรงนี้จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้แหละค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 คุณลูกค้าขาสีส้มค่ะ สีส้มพาสเทลสวยๆ สีส้มพาสเทลสวยๆ เฉดนี้ใส่แล้วแบบสวยมาก คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าแบบว่า ชอบแบบสีพาสเทลใช่ไหมชอบแบบสีพาสเทลใช่ไหมคะใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่รับเซตนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับผ้าตัดชุดนะคะที่ 990 บาท รับสีส้มพาสเทลรับสีส้มพาสเทลแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีนะ แล้วก็มีผ้าขาวม้านะคะที่ผืนละ100 บาทนะคะแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยนี่ไงเตรียมมาให้แล้วเตรียมนุ่มเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะผ้าตัดชุด 990 บาท วันนี้คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะผืนละ100 บาท แถมให้ฟรีทันทีอีก1ผืนด้วยค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าอยากให้นุ่มนะคะนำมาตัดนะคะ เป็นชุดไทยรูปแบบไหน เลือกดูเลือกชมได้เลยคุณลูกค้าขาอยากให้ตัดนะคะ เป็นคอกลมนะคุณลูกค้าขาคอกลมกระดุมห่วงแบบนี้แล้วตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างแบบนี้ค่ะ หรือว่าอยากให้ตัดเป็นกระโปรงนะคะ เสื้อก็จะเป็นคอปกเทเลอร์เนาะแขน3ส่วนสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาหรือว่าอยากตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นนะคะ ตัดกับผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แล้วมีสบายด้วยแบบนี้ คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้อยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้อยู่ที่ 2,500 บาท คุณลูกค้านะคะ อยากใส่รูปแบบไหน คุณลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าตัดเป็นกระโปรงหรือว่าตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างจะไม่ได้สบายนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size สามารถแบ่งผ้านะคะ มาทำสบายให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมได้ด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบนะคะ รูปแบบไหนคุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าจาก 089 041 6008 ค่ะ เฉดนี้เฉดสีส้ม เฉดนี้เฉดสีส้มพาสเทลนะ คุณลูกค้านะ หรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะจะชอบแบบว่าเฉดสีส้มที่มีความสดใสเพิ่มเติมขึ้นมาคุณลูกค้าขาเป็นสีส้มพีชสวยนะ สีส้มพีชสวยจ้า นี่ไง สีส้มพีชคืออะไร สีส้มอมชมพูนั่นเอง คุณลูกค้าขาเฉดสีส้มอมชมพูนะคะ จะเป็นสีส้มพีชสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนี่ไง สวยงามมากๆด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสีส้มพีชเลือกชมเลือกช็อปได้เลยคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะจากทางร้านของเราจัดส่งให้นะคะ ถ้าสีส้มอมชมพูเรียกว่าสีส้มพีชนะเซตนี้ 990 บาทเซตนี้ 990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะ อยากดูอยากชมนะคะเฉดสีไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีสีเขียวสีน้ำเงิน สีกรม สีเหลือง สีแดงนะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็มีสีส้มนะคะ แล้วตอนนี้นะคะที่กำลังจะให้ดูให้ชมนะคะ เฉดต่อไปจะเป็นเฉดสีม่วงค่ะ จะเป็นเฉดสีม่วงค่ะ คนเราชอบเฉดสีแตกต่างกันดังนั้นค่ะ แต่ละเฉดสีนุ่มก็มีหลากหลายลายให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมเพิ่มเติมกันด้วยคุณลูกค้าค่ะ เรามาเริ่มต้นนะคะ ด้วยสีม่วงพระเทพค่ะ เซตนี้เลยคุณลูกค้าค่ะสีม่วงพระเทพสวยมากนะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะกับผ้าตัดชุดผ้าไทยค่ะ กับผ้าตัดชุดผ้าไทยสวยๆสุดคลาสสิกแบบนี้ ผ้านะคะที่เป็นผ้าลายตรงนี้ไม่ใช่ผ้ามัดหมี่นะเป็นงานผ้ากัดลายนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานนะคะ ผ้ากัดลายไทยนะคะ มีความสวยงามมากๆคุณลูกค้าค่ะไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ เพราะว่าถ้าเป็นผ้าพิมพ์ลายมันจะอยู่บนเนื้อผ้าที่แข็งแล้วก็หยาบกว่านี้ รุ่นนี้จะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่อง ผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องคุณลูกค้าขาแล้วก็กัดลายสวยงามมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สีนี้ค่ะ สีม่วงค่ะ สีม่วงพระเทพ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าอยากได้เป็นผ้าตัดชุดเนาะนำไปตัดชุดเองวันนี้ 990 บาทค่ะนำไปตัดชุดเองวันนี้ 1,990 บาท ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็มีผ้าขาวม้านะคะ สวยๆ สีสันสดใสแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วย อีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าอยากให้นุ่มตัดเป็นชุดไทยให้นะคะอยากให้นุ่มตัดเป็นชุดไทยให้คุณลูกค้าใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่คะแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเลือกดูเลือกชมก่อนค่ะ มีงานผ้าไทยของฝากเยอะเลยนะจ๊ะ
ต้องถอดหมวกก่อนด้วย
ไม่ต้องถอดหรอกจ้าเข้ามาได้เลยจ้า
เข้ามาเลยตอนนี้คือไม่ได้ถอด
อ่ะ <laughs> ลองดูกันค่ะ ของขวัญของฝากผ้าไทยนะคะลองดูได้เลยค่ะ มีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ มีผ้าขาวม้าผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะผ้าห่มผ้าตัดชุดมีจ้ะ
อืม เป็นแฟน เอาให้เพิ่นเบิ่งให้ก็ได้ตัวมีผ้าบ่ มีผ้าบ่เอาให้เพิ่นเบิ่งให้
อยากดูผ้าอะไรคะ ผ้าตัดเสื้อเหรอ คืออะไรคะ
เออมีผ้าแบบนี้ไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
ค่ะ มันจะเป็นผ้าที่ร้านมีตอนแบบนี้ค่ะ ไปซื้อมาจากไหนล่ะ มันไม่พอเหรอ ตัดไม่พอใช่ไหม <laughs> มันเป็นผ้าขาวม้าเหรอคะ?